พบกับผม Toze Channel กับทันแบงค์ที่สุดขีดในช่วงไปกาญนะช่วงสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงศาลหลักเมืองกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับตรงนี้ครับประตูนี้จะเป็นของจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จะมีรถผ่านเข้าออกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นอนุสาวรีย์รัชกาลที่สามแล้วก็เป็นสวนพักผ่อนรัชกาลที่สามนะครับ ก็คือไม่ใช่ของรัชกาลที่สามแต่ว่าเป็น ใช้นามท่านเป็นชื่อของสวนพักผ่อนนะครับ นี่ครับ จนผู้ว่าราชการจังหวัด นี่ครับหลักหมุดผังเมืองเฉลิมพระเกียรติ ไปรษณีย์หน้าเมือง เสียงมีเสียงแตรเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นประตูเมืองเก่านะครับแล้วก็กำแพงเมืองเก่านะครับ นี่ครับยาวๆ ถนนคนเดินปากแพรกนะครับ ก็ตรงนี้ครับ นี่ครับประตูเมืองกาญจนบุรีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นนี่ครับ ออมสิน นะครับสนับสนุนโดยธนาคารออมสินครับ นี่ครับกาญจนบุรี นี่ครับ เมืองกาญจนบุรีใหม่ มองตรงนี้ก็สวยครับ ตรงนี้ก็สวยครับ เป็นรูปรัชกาลที่เก้านะครับ เดินไปมาเข้าออกก็ใช้ความระมัดระวังกันสักนิดนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่รูปนี้ครับ ตรงนั้นเป็นวิวแม่น้ำแควนะจ๊ะ นี่ครับยาวๆนี่ครับ แล้วก็มีรูปนี้ครับ เป็น street art นะครับ โอเค ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Thailand Back ที่สุดขีดนะครับ วันนี้ลากันตรงประตูเมืองกาญจนบุรีพศสองสามเจ็ดห้า ขอลาไปก่อนนะครับผม โชคดีทุกท่าน เดี๋ยวไว้ว่า เดี๋ยวไว้แวะมาเมืองกาญจนบุรีใหม่นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณชาวเมืองกาญ แล้วก็คนที่ใช้ชีวิตหรือเป็นคนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทุกๆท่านนะครับผมที่ให้ความดูแลนะครับอย่างดีเลยนะครับผม กับผมแล้วก็พ่อแม่แล้วก็น้องชายของผมอีกสองคนนะครับในการเดินทางคราวนี้ที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไร สะดวกสบายและสนุกสนานมากๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับโชคดีด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ไม่ไปเลยไปเลยครับพี่ โอเคครับ โอเค ขอบคุณครับ